ช่วงนี้ต่อกันที่สวนปันบุญอัสสัมชัญนะคะ ซึ่งถือเป็นต้นแบบของการสร้างค่านิยมในการมอบต้นไม้ให้เป็นของขวัญเพิ่มความสุขในสังคม ในขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวไปในตัวค่ะ กลิ่นอายความสุขจากงานพิธีเปิดสวนปันบุญอัสสัมชัญ เมื่อบ่ายวันพุธที่ 9 ธันวาคม 2563 ยังคงอบอวล เมื่อสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย โดยดร.ธนาชัย ธีรพัฒนวงศ์ อุปนายก CGA ผู้แทนนายก CGA โรงเรียนอัสสัมชัญ และประชาคมอัสสัมชัญ สมาคมอัสสัมชัญ โดยพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัต นายกสมาคมอัสสัมชัญ และมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ โดยพระอาจารย์ไพศาล วิสาโล ร่วมพิธีเปิดสวนปันบุญอัสสัมชัญ แพลตฟอร์มต้นแบบการสร้างค่านิยมในการมอบต้นไม้ให้แก่กันและกันในวาระต่างๆ เพื่อเพิ่มความสุขในสังคมและพื้นที่สีเขียว ต่อยอดจากดำริของพระอาจารย์ไพศาล วิสาโล ประธานมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะที่ต้องการให้คนปลูกต้นไม้มากขึ้น และสร้างค่านิยมในการมอบต้นไม้ให้แก่กันและกันในวาระต่างๆ เพื่อเพิ่มความสุขในสังคม และเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยเฉพาะเด็กที่ต้องปลูกฝังให้รักต้นไม้ รู้จักการให้และการแบ่งปันสวนปันบุญจึงกลายเป็นโมเดลของการผลักดันความคิดนี้ให้เป็นรูปธรรม กลายเป็นแพลตฟอร์มกลางให้คนนำต้นไม้มาบริจาค หรือบริจาคเงินให้สวนปันบุญ เพื่อใช้ในการจัดซื้อต้นไม้ รวมถึงต้นไม้จากการเพาะปลูกของเจ้าหน้าที่สวนเอง โครงการสวนปันบุญเป็นหนึ่งในหลาย CSR ที่สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง โดยมีโรงเรียนอัสสัมชัญเข้าร่วมดำเนินการนำร่องเป็นสวนปันบุญแห่งที่ 3 และมีโรงเรียนในเครือที่ประสงค์ขอให้สมาพันธ์ช่วยดำเนินการ คือโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย สวนปันบุญอัสสัมชัญจะเปิดโอกาสให้นักเรียนผู้ปกครองและบุคลากรมารับต้นไม้ไปปลูกได้ฟรี มาร่วมกันสร้างค่านิยมการให้ต้นไม้เป็นของขวัญ การทำบุญด้วยการแบ่งปันต้นไม้ และการทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้ให้แก่โลก เพราะปลูกต้นไม้เท่ากับทำบุญทำความดี และมอบต้นไม้เท่ากับมอบสิ่งดีงาม